ก่อนอื่นแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่จุดสาม อีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี สาม กันนะครับ หลังจากที่ค้างกัน อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ตัดไม้ค้างอยู่นะครับ ผมก็ไปได้ไปตัดไม้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเอ่อ คลิปนี้ก็จะ มาสร้างบ้านโตนะครับ นี่ครับกระจกผม ผมต้องการไม้ครับเพราะไม้ไม่พอนะครับ นี่ครับก็ต้องเอ่อ ทำประตูก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกประตูผมมีเลย ผมจะผมก็จะทำประตูไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ อืม ประตูที่มันมองเห็นไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ <coughs> เราก็จะมาวางกระจกกันก่อนนะครับ บางท่านก็จะได้ยินเสียงไก่ ครับมาวางกระจกกันก่อนนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะอืม ทำให้ครึ่งครึ่งคลิปเหมือนเดิมนะครับ สร้างบ้านไม่เสร็จหรอกครับคลิปนี้ เฮ้ยเลิน ผมก็จะทำเป็นกระจกสองชั้นแบบนี้นะครับ แต่มันทำไม่ได้อะเพราะกระจกไม่พอ นะครับ วางผิดอีกครับ ความสวยครับเปลืองกระจกครับ เอาผมไม่ชอบเลยเวลาเป็นแบบนี้นะครับ พระ <coughs> พระไม่มานะครับแต่ผมวางบล็อกไปแล้วนะครับ อืม นี่มันก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ถ้าผมดูจากดวงอาทิตย์ตอนนี้ก็ประมาณสักตีหนึ่งตีสองนะครับในเกมนะครับ ประมาณตีหนึ่งได้ครับหนึ่งกว่าๆนะครับ เบืองกระจกไปสองอันนะครับ <coughs> ช่วงช่วงนี้ก็ไม่สบายอยู่นะครับเจ็บคอนะครับเสียงก็แหบนะครับ แต่ก็ยังจะทำคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะ ที่ไม่สบายแล้วก็เสียงแหบนะครับ ผมว่ากระจกไม่พอน่าจะต้องหาทรายเพิ่มนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับกระจกหมดแล้ว เสียดายก็อืมทุบผิดอีกคลิปหาย เราก็จะทำเป็นเหยียบก่อนนะครับ เออเสร็จแล้วอ่ะอ๋อเชื้อเพลิงหมดนะครับ เออต้องหาแป้นเหยียบก่อนนะครับ นี่นี่ครับเจอแล้ว ได้แค่หนึ่งอันนะครับ ต้องไปหาไม้โอ๊กก่อนนะ ครับดาบก่อนดีกว่า เดี๋ยวทุบกับมือเปล่าไม่ดีครับ ผมก็จะไม่ค่อยพูดสเต็ปเดิมเลยนะครับ ไม้โอ๊กมันอยู่ตรงไหนวะ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวเฟือครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ กระจกของเรา ได้สามแผ่นสิบหกคุ้มกว่าครับแต่ผมไม่เอาครับวางยากครับเพราะผมเล่นแบบเป้านะมันวางยากครับ ก็จะขอวางบล็อกหน้าบ้านก่อนนะครับ ก็จะขอ ก็นอนก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกซอมบี้อะไรมันจะ เกิดนะครับเดี๋ยวเราก็จะชิบหายซวยกันไปเลยนะครับ โอ้เช้าแล้วครับเร็วมากครับ ผมก็จะมาเติมของตกแต่งหน้าบ้านก่อนนะครับ ไม่เชิงตกแต่งครับ นี่ครับอ๋อ ปลดล็อกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อันนี้มันเป็นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ เรามาตกแต่งหน้าบ้านก่อนแล้วเพิ่มเติมครับ ก่อนอื่นต้องครับ ไม้เป็นไม้แปรรูปก่อนนะครับ ถ้าผมเงียบนานเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วางบล็อกกั้นไว้นะครับ ผมว่าจะสร้างบ้าน ใช้ สร้างบ้านนี่นะฮะก็น่าจะหลายคลิปนะครับ สำหรับผมนะครับ เพราะผมจะสร้างบ้านนานมากครับ วางต่อเหมือนเดิมครับ อาจจะได้ยินเสียงไก่ขันนะครับเพราะบ้านผมเลี้ยงไก่นะครับ มีเป็ดด้วยนะครับสองตัว ตายไปแล้วครับตัวหนึ่งตอนนั้นตัวใหญ่มากครับแต่ว่าตายไปแล้วโดน มันโดนหมากัดครับหมาตัวที่ตามโซ่อยู่มันมันเข้าไปหามันผมก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็โดนกัดนะครับเลยตาย ตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวนะครับแล้วมันก็กำลังจะฝึกบินอยู่ครับตอนนี้มันก็บินได้แล้วนะครับมันจะขึ้นมาบน มันจะขึ้นมาตรงที่สูงๆครับแล้วมันก็จะกระโดดลงไปแล้วมันก็บินครับ บินได้ไกลมากเลยครับผมบอกไว้ก่อนนะครับอย่าดูถูกมันนะครับ เอ่อ จบคลิปเลยดีไหมนะ อืมค่อยจบคลิปอีกสักแป๊บดีกว่านะครับ เราก็ไม่มีอะไรพอครับเพราะงั้นเราจะไปปลูกต้นไม้ก่อนดีไหมเอ่ย
เดี๋ยว
ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ส่วนใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กด subscribe นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย